สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่เล็กเริ่มสับสนแล้วว่าเราเป็นช่วงประชุมวิชาการหรือเป็น symposium นะ ก็ไม่เป็นไรความรู้อัดแน่นทั้งหมดนะคะ ใน ตอนนี้ก็รับบทบาทเป็น moderator สำหรับ symposium ลำดับที่ 2 ของวันนี้นะคะ ใน หัวข้อที่จะได้รับ ฟังจากท่านวิทยากรนะคะอยากจะขอเกริ่นก่อนนะคะว่าวันนี้วิทยากรจะพูดเกี่ยวกับยาที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่เป็น solid organ transplant โดยเน้น ที่บทบาทของเภสัชกรว่าเภสัชกรจะดูแลผู้ป่วยอย่างไรให้เมื่อได้รับการรักษาปลูกถ่ายอวัยวะแล้วทานยากดภูมิแล้วทำยังไงถึงจะไม่เกิดการปฏิเสธอวัยวะนั้นแล้วก็มีชีวิตได้ยืนยาวนะคะ ซึ่งการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะปัจจุบันก็เป็นมาตรฐานการรักษาที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบันนะคะเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีการเสื่อมของอวัยวะในระยะสุดท้ายแล้วให้สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีจากกราฟที่ทางด้าน เรียกว่าด้านไงด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะก็จะเห็นว่าจะ ตัวอวัยวะที่ได้รับการปลูกถ่ายที่มากที่สุดในปัจจุบันก็คือไตนะคะโดย จำนวนจะมากขึ้นในแต่ละปีแต่จะเห็นว่าในปีของโควิดก็จะ drop ลงไปนะคะแต่หลังจากนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะเนื่องจากมีโครงการกระตุ้นนะคะปลูกถ่ายอวัยวะเป็นถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระพี่นางนะคะ จำนวนถึงจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะโดยที่ถ้าเป็นกราฟด้านขวานะคะก็จะแสดงว่าปัจจุบันนี้เรามีผู้ป่วยอยู่ 7,500 รายที่ดูแลโดย 37 center ในประเทศไทยนะคะดังที่น้องวินเล่าไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะโดยเฉพาะที่รามาแล้วก็ศิริราชแล้วก็ center ใหญ่ๆอื่นๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็พบว่า ถึงจะมีการปลูกถ่ายอวัยวะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีคนที่รอรับการปลูกถ่ายอยู่นะคะบางท่านก็อาจจะมีคนใกล้ชิดนะคะที่รออยู่นะคะเหมือนอย่างญาติพี่เล็กก็มีนะคะดังนั้นจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะกำลังคนที่รออยู่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า1 ต่อ 8นะคะ คนที่ได้ก็มีอีก 7-8 คนรออยู่แบบนี้นะคะ ดังนั้นคนที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะไปแล้วได้รับยากดภูมินะคะเพื่อให้อวัยวะนั้นน่ะอยู่กับเราไม่ถูกรีเจ็คออกไปนะคะทำงานได้อย่าง ไปตลอดชีวิตนะคะไม่ให้มีการปฏิเสธจึงจำเป็นที่ผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยต้องได้รับ การดูแลคำแนะนำนะคะแล้วก็ใช้ยากดภูมิซึ่งปัจจุบันที่ใช้อยู่ ตามมาตรฐานนะคะก็จะได้แก่ทาโคลิมุสไมโครฟีโนเลตนะคะแล้วก็เพนิซิลลินซึ่งเป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานได้รับการยอมรับในด้านของประสิทธิภาพนะคะเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตการรอดของอวัยวะแล้วก็รอดชีวิตของผู้ป่วยนะคะดังนั้นในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะคะที่พบไปแล้วช่วงเช้าแต่วันนี้ช่วงนี้เขาจะกลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้ความรู้ กับทุกท่านในเรื่องการใช้ยา แล้วก็รวมถึงรายละเอียดของ Solid Organ Transplant ต่อเนื่องจากตอนเช้านะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรนะคะ เป็นความภูมิใจของฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ก็แนะนำวิทยากรคือ เดี๋ยวนะอ้าวตายแล้วไม่เป็นไรนะคะค่ะ วิทยากรของเรานะคะ คือเภสัชกรรัชวัฒน์พรหมราชนะคะ น้องจบปริญญาตรีเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าหน่วยบริบาลเภสัชกรรม ฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ที่ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ น้องก็ หลังจากที่เข้าทำงานที่ศิริราชก็อยู่กับเราเรื่อยมานะคะ ยังไม่คิดจะลาออก แล้วก็มีการเพิ่มพูน <laughs> ความรู้อยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้คิดแล้วเหรอ อย่านะ <laughs> ค่ะ กลัวว่าวันนี้ผู้ฟังฟังแล้วจะชวนน้องไปอยู่ด้วยนะคะ เชิญเป็นวิทยากรได้นะคะ แต่ห้ามเชิญไปอยู่ด้วยนะคะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนน้อง <laughs> คือ ประวัติน้องก็เยอะนะ ไม่รู้จะเล่ายังไงหมด แต่ว่าอยากจะเน้นที่เด่นๆนะคะ ว่านอกจากเป็นรองหัวหน้าหน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอกแล้วนะคะ น้องยังเป็นหัวหน้าคลินิกบริบาลเภสัชกรรมสาขาปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ และเป็นประธานกรรมการกลุ่มเภสัชกร ผู้ดูแลผู้ปลูกถ่ายอวัยวะประเทศไทย หรือที่เรียกว่า T-Expert นะคะ ของสมาคมเภสัชกรรมโรงพยาบาลประเทศไทย ยังเป็นคณะกรรมการดำเนินการ งานเปลี่ยนอวัยวะศิริราช และคณะทำงานพิจารณายาที่ใช้ในโรงพยาบาลศิริราชในกลุ่มของยา กดภูมินะคะ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับเภสัชกรรัชวัฒน์พรหมราชค่ะ หัวข้อยาวมากให้น้องพูดเองนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็กลับมาพบกันในช่วงบ่ายวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ในหัวข้อที่ผมจะพูดใน symposium นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Astellas Pharma ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุน symposium ในวันนี้ด้วยครับผมหัวข้อนี้ที่จะพูดจะเป็นในเรื่องของ Optimizing Immunosuppressive Therapy in Solid Organ Transplant นะครับทำอย่างไรให้การใช้ยากดภูมิคุ้มกันในคนไข้ Organ Transplant เนี่ยได้รับประโยชน์สูงที่สุดนะครับ อันนี้เป็น disclaimer ของผมนะครับ โดยทั่วไปนะครับคนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ จริงๆแล้วว่าเรามีความพยายามที่จะปลูกถ่ายออร์แกนเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยเคสแรกที่ success เนี่ยเกิดขึ้นในปี 1954 นะครับช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ในการปลูกถ่ายอวัยวะครับออร์แกนแรกที่เรามีการปลูกถ่ายก็คือเป็นคนไข้ปลูกถ่ายไตครับโดยทำที่อเมริกานะครับวันที่ 22 ธันวาคมปี 1954 คู่แรกที่เราทำเนี่ยเป็นฝาแฝดนะครับเป็น identical twin เป็นฝาแฝดผู้พี่ให้ผู้น้องนะครับสองคนนี้เขาไปออกรบไปสงครามคนละที่กัน แต่กลับมาเนี่ยแฝดน้องเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับแล้วก็แฝดพี่เนี่ยก็คือยินดีจะให้ไตกับแฝดน้องนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเคสแรกที่เรามีการทำ transplant ในคนไข้ที่รับการปลูกถ่ายอวัยวะในแฝดผู้น้องครับคนนี้สามารถอยู่ได้อีกประมาณ 5 ปีนะครับแล้วก็เสียชีวิต แต่แฝดผู้พี่ที่ให้ไตนะครับ คนนี้เพิ่งเสียชีวิตเมื่อตอนปี 2010 นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นข้อหนึ่งข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าผู้บริจาคอวัยวะนะครับ เช่นการบริจาคไตเนี่ยต่อให้คนไข้มีไตแค่หนึ่งข้างนะครับ เขาก็สามารถมี lifelong นะครับเทียบเท่ากับกลุ่มคนไข้ normal population ซึ่ง Data ข้อมูลณปัจจุบันนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าคนไข้ที่เป็น donor นะครับมี life expectancy หรือว่าอายุยืนยาวนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วจะสูงกว่ากลุ่ม normal population นะครับ เนื่องจากว่ามีการ screening นะครับ การตรวจเลือด มีการตรวจโรคประจำตัวต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ในกลุ่มที่เป็น donor ได้เนี่ย คนไข้ต้องมีความแข็งแรงประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นนะในช่วงยุคปี 1960 นะครับ ก็มีการผ่าตัดปลูกถ่ายออร์แกนอื่นๆ ตามมาไม่ว่าจะเป็นปลูกถ่ายหัวใจนะครับ ปลูกถ่ายปอดนะครับ pancreas liver นะครับผม ส่วนในประเทศไทยนะครับ ครั้งแรกคือปี 1975 นะครับ เป็นคนไข้kidney transplant นะครับที่เราทำได้สำเร็จที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นปี 1986 นะครับ เป็น heart transplant แล้วก็ตามด้วยปี 1989 นะเป็นคนไข้ liver transplant ครับ อันนี้จะเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะในเรื่องของความเป็นมา แต่ณปัจจุบันเนี่ยที่เรามีการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับที่เราทำได้เนี่ยเราทำได้เกือบทั้งหมดเท่าที่บนโลกใบนี้จะมีนะครับ เช่นปลูกถ่ายไตตับ หัวใจปอดตับอ่อนครับลำไส้เล็กกระเพาะอาหารครับ โดยความยากของการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยในบางรายคือปลูกถ่ายแค่หนึ่งอวัยวะก็ถือว่ายากแล้ว แต่ในบางคนมี 2 อวัยวะนะครับที่เราเจอบ่อยจะเป็นคนไข้ปลูกถ่ายไตร่วมกับปลูกถ่ายตับอ่อนนะครับในคนไข้ type 1 DM คนไข้ type 1 DM เนี่ยพอใน long term เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องไตตามมานะครับทำให้มี type 1 DM ร่วมกับ ESRD คนไข้ในกลุ่มนี้ก็จะมีการปลูกถ่ายตับอ่อนกับไตร่วมกัน หรือในคนไข้อื่นๆ เช่นปลูกถ่าย ตับร่วมกับไตนะครับปลูกถ่ายไตกับหัวใจเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเคสเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการดูแลการรักษาด้วยการให้ยาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปขึ้นอยู่กับออร์แกน หรือว่าอวัยวะที่คนไข้ทำการปลูกถ่ายนั่นเอง โดยการให้ยากดภูมินะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ อันนี้ผมได้พูดไปแล้วเมื่อเช้านะครับ หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของการให้ยากดภูมิเหนี่ยวนำระยะ เริ่มต้นนะครับเรียกว่าเป็น induction therapy ก็จะประกอบไปด้วยยา 1 รายการแน่ๆจาก guideline เมื่อเช้านะครับ ก็คือตัว methylprednisolone นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเลือกให้ยานะครับ ถ้าคนไข้มีความเสี่ยงไม่มากนะครับ ก็จะเป็น interleukin 2 receptor antagonist นะครับคือตัว basiliximab แต่ถ้ามีความเสี่ยงสูงมากในการเกิดการต่อต้านอวัยวะ ก็จะเป็น anti thymocyte globulin หลังจากนั้นจะมีการให้ยาต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะ maintenance therapy นะครับ ก็จะเป็น triple therapy regimen ครับ แต่เมื่อไรก็แล้วแต่คนไข้เกิดภาวะ rejection มีภาวะต่อต้านอวัยวะ ก็จะต้องมีการให้ยากดภูมิที่เป็น rescue therapy หรือว่า rejection therapy ตัวอย่างเช่นตัว corticosteroid นะครับ anti-thymocyte globulin นะครับ plasmapheresis IVIG หรือว่า rituximab เหล่านี้เป็นต้นครับ โดยยากดภูมิคุ้มกันนะครับที่เป็นในระยะ acute rejection นะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้ยาในระยะเริ่มต้นนะครับเป็น induction therapy เราจะมีการดูจากความเสี่ยงของคนไข้นะครับในการเกิดการต่อต้านอวัยวะครับถ้าคนไข้เหล่านั้นมีความเสี่ยงที่ต่ำในการต่อต้านอวัยวะ เช่นเป็นการปลูกถ่ายไตครั้งแรกจาก living donor นะครับตัว mismatch ไม่มีเลยนะครับ เนื้อเยื่อของผู้ให้กับผู้รับตรงกันทุกประการเนี่ยจะถือว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำนะครับ เราอาจจะให้interleukin 2 หรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ในทุกความเสี่ยงต้องให้methylprednisolone แต่ถ้าคนไข้มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับ เป็นความเสี่ยงปานกลางนะครับผม เนื่องจากว่ามีตัว HLA identical หรือว่ามี preformed antibody หรือว่าตัวต่อต้านในร่างกายของผู้รับเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะพิจารณาให้ตัว IL-2 receptor antagonist ได้นะครับ แล้วก็จะไล่ตามความเสี่ยงขึ้นไปนะครับ เป็นสูงแล้วก็สูงมากนะครับ ถ้าความเสี่ยงที่สูงมากๆเนี่ยเรามักจะ prefer การให้ anti thymocyte globulin นะครับ ร่วมกับการทำ desensitization อย่างเช่น การทำ plasmapheresis IVIG แล้วก็ให้ rituximab เหล่านี้เป็นต้น หลังจากนั้นนะครับ เมื่อให้ยาระยะแรกไปแล้ว induction ไปแล้วครับก็ต้องให้ต่อเนื่องเป็น maintenance therapy นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อเช้าจะเป็น triple therapy regimen นะครับ ก็จะมียาในกลุ่ม calcineurin inhibitor หรือว่า CNI นะครับผม เราก็จะมัก prefer การให้ tacrolimus นะครับมากกว่าตัว cyclosporine เนื่องจากว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ซึ่งณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเราเนี้ยมี tacrolimus 2รูปแบบก็คือตัวออกฤทธิ์ทันทีนะครับ ก็จะต้องรับประทานวันละ 2 ครั้ง ห่างกันทุก 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็น prolong release capsule นะครับ อันนี้ก็รับประทานแค่วันละ 1 ครั้ง ตัวยา tacrolimus ก็จะมีการเจาะวัดระดับยาในเลือดด้วยนะครับ ก็จะมีการเจาะที่เป็น C trough หรือว่า C0 ดังนั้นเวลาคนไข้ที่กินยาเหล่านี้นะครับ ต้องมีการแนะนำคนไข้ว่าจำเป็นต้องมาเจาะเลือดเพื่อวัดระดับยาทุกครั้งนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เจาะเลือดก่อนรับประทานยา ในคลินิกปลูกถ่ายอวัยวะของที่ศิริราชนะครับ เราจะมีคลินิกหลังปลูกถ่ายไตที่เราจะมีservice การเจาะเลือดในวันอังคารนะครับ คนไข้ที่มาวันอังคารในคนไข้kidney transplant เนี่ยไม่ต้องไปเจาะเลือดที่ชั้น 1 ตึกนวมินทร์ครับต้องมาเจาะที่คลินิกได้เลย เรามีเจ้าที่ห้องแลบเนี่ยให้บริการนะครับ เพราะว่าคนไข้ปลูกถ่ายไตของเราเนี่ยหนึ่ง visit มีประมาณ 140 คนนะครับตอนนี้ซึ่งก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กลุ่มถัดมาที่จะให้คือจะเป็นตัว anti proliferative agent นะครับ ตัวอย่างเช่นตัว mycophenolate mofetil นะครับ หรือว่า azathioprine ซึ่งณปัจจุบันนี้ร้อยละ 90 ก็มักจะเป็นตัว mycophenolate mofetil นะครับ ส่วน azathioprine ก็จะใช้ในกรณีที่คนไข้มีความเสี่ยงต่ำต่อการปฏิเสธอวัยวะ และในกลุ่มคนไข้ที่วางแผนจะตั้งครรภ์นะครับ เช่นคนไข้คิดแล้วเดี๋ยวหลังเปลี่ยนไตแล้วเดี๋ยวจะตั้งครรภ์อย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีการ advise คนไข้ครับให้มีการปรับยานะครับ แพทย์ก็จะมีการเปลี่ยนจาก mycophenolate ครับมาเป็น azathioprine ที่มีความปลอดภัยมากกว่านะครับ การที่คนไข้นะครับตั้งครรภ์นะครับโดยที่เราไม่ได้บอกกล่าวเรานะครับ ตัว mycophenolate เนี่ยทำให้เกิดทารกพิการได้นะครับ เราก็จะมีการแนะนำคนไข้ในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ทุกครั้งนะครับ เวลาที่หลังจากเปลี่ยนไตหรือเปลี่ยนตับไปแล้วนะครับ คนไข้ก็จะมีเรื่องของ sexual function เนี่ยกลับมาปกติครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราจะให้ก็จะเป็นคอร์ติโคสเตียรอยด์ก็จะเป็นตัว prednisolone นะครับผมในต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ prednisolone เยอะมากเท่าบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยจะให้กันเป็นปกติเป็น routine เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ใน maintenance ที่ประมาณ 5 มิลลิกรัม per day อีกกลุ่มหนึ่งเป็น mTOR inhibitor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว second line หรือว่าเป็นตัวทางเลือกนะครับ อาจจะใช้แทนในกลุ่ม CNI ในกรณีคนไข้มีพิษ หรือว่ามีผลข้างเคียงจาก CNI อย่างเช่นมี nephrotoxicity หรือว่าเกิด cancer นะครับ หรือให้แทนกลุ่ม anti-proliferative agent ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของ viral infection นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว CMV หรือว่า BK virus ครับ ในด้านการศึกษานะครับ landmark study จาก triple therapy regimen ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ มันมาจากการศึกษาหนึ่งที่ชื่อว่า Elite Symphony นะครับ อันนี้เป็นการศึกษา landmark trial ในคนไข้ organ transplant นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการศึกษาอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นตัว Convert trial นะครับ Benefit นะครับ Harmony หรือว่า Transform ซึ่งการศึกษาต่างๆ หลังจากตัว Elite Symphony เนี่ยจะเป็นการศึกษาเพื่อหายาอื่นๆนะครับที่จะมาแทนในกลุ่ม CNI หรือว่าเพื่อที่จะลดผลข้างเคียงของยากลุ่ม CNI ลงนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ยาในกลุ่ม CNI เนี่ยก็ยังเป็นยาหลักที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ จากการศึกษาที่เป็นตัว Elite Symphony ครับ ในการศึกษา Elite Symphony นะครับอันนี้ก็จะเป็นการศึกษา Reduce Exposure to CNI นะครับใน Renal Transplant นะครับ การศึกษานี้ได้ถูก publish ในปี 2007 ในกลุ่มคนไข้ Kidney Transplant เนี่ย 1,645 รายนะครับ อายุประมาณ 18-75 ปีทำใน 83 center นะครับ แล้วก็ follow up ประมาณ 1 ปี การศึกษาเนี้เราจะแบ่งคนไข้เป็น 4 arm ทั้งหมดนะครับ โดยทุกรายทุก arm เนี่ยได้รับตัวสเตียรอยด์แล้วก็ตัว mycophenolate mofetil นะครับ ในกลุ่มที่1เนี่ยจะได้เป็น standard dose cyclosporine นะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2 3 4เนี่ยจะได้ induction เป็น daclizumab ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ โดยกลุ่มที่ 2 จะเป็น reduced dose cyclosporine กลุ่มที่ 3 จะเป็น reduced dose tacrolimus แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็น reduced dose ตัว sirolimus ที่เป็น mTOR inhibitor ผลการศึกษานะครับได้แสดงให้เห็นว่าในส่วนของ primary outcome เขาดูค่า GFR นะครับ ตัวกลุ่ม reference กลุ่มที่3เนี่ยจะมีค่า GFR ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็แตกต่างจากกลุ่มอื่นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ รวมถึงมีผลลัพธ์ที่สำคัญคือของเรื่องของ acute rejection หรือการต่อต้านอวัยวะแบบเฉียบพลันเนี่ยที่น้อยกว่ากลุ่มอื่นๆ อย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของการศึกษานี้นะครับ เราเลยให้ตัว tacrolimus นะครับร่วมกับ mycophenolate mofetil แล้วก็ตัวคอร์ติโคสเตียรอยด์ที่เป็น backbone regimen ในปัจจุบันนี้ วันนี้นะครับยาที่เราจะพูดหลักๆกว่านี้คือจะเป็นตัวในกลุ่ม calcineurin inhibitor หรือว่า CNI นะครับในยาในกลุ่มนี้ก็คือถูกค้นพบในปี 1980 นะครับ ตัวแรกคือตัว cyclosporine แล้วก็ตามด้วย tacrolimus ที่เราเริ่มมีจำหน่ายในปี 1995 นะครับผม ยาในกลุ่มนี้นะครับตัว CNI เนี่ยมันจะมีการ metabolize ผ่าน CYP3A4 หรือ CYP3A5 เป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการเกิด drug interaction ค่อนข้างมากครับ จะมียาหลายตัวที่อาจจะมีผลกับตัว tacrolimus ได้นะครับผม อย่างเมื่อเช้าที่ผมพูดไปก็คือเป็นยาที่เราตั้งใจให้เพื่อเป็น booster ใช่ไหมครับ แต่ยาในสไลด์เนี้ยจะเป็นยาที่เราควรต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เรามักจะไม่ค่อยตั้งใจให้นะครับ อาจจะให้แบบด้วยความบังเอิญ เช่นคนไข้แบบไม่สบายนะครับ เจ็บคออาจจะไปได้ยากลุ่มอื่น เช่นตัว macrolide antibiotic นะครับ อย่างเช่นตัว clarithromycin นะครับ หรือว่าตัวยาอื่นๆ เช่น Cordarone อย่างเงี้ยครับอาจจะมีการไปเพิ่มระดับยา tacrolimus ได้ หรือในกลุ่มคนไข้ที่เป็น TB นะครับ อาจจะมีการได้ตัว rifampicin เนี่ยก็จะมีผลเป็นลดระดับยากลุ่มนี้ค่อนข้างมาก ดังนั้นนะครับไม่ว่าคนไข้จะได้รับยาตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นต้องมีการปรับขนาดยาอย่างเหมาะสมนะครับจำเป็นต้องมีการสื่อสารกับคนไข้ด้วยนะครับว่าไม่แนะนำให้คนไข้ ไปหาหมอท่านอื่นโดยที่ไม่ได้แจ้งศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะครับ แต่ยาอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยยาเราอาจจะจำได้ไม่หมด แล้วก็เปิดตัว Micromedex ได้นะครับนี่จะเป็นฐานข้อมูลที่เราใช้ในการดูครับว่ายาที่หมอให้เพิ่มเนี่ยมันจะมีdrug interaction กับยากดภูมิหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสไลด์ที่เมื่อกี้ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ CNI นะครับใช้มาเยอะมาก แล้วก็ยังใช้อยู่แล้วก็ใช้ต่อไปในอนาคตนะครับผม กลไกยาของตัว tacrolimus นะครับหลักๆนะครับ ยาในตัวนี้ออกฤทธิ์ต่อตัว T cell เป็นหลักนะครับ โดย tacrolimus เนี่ยจะจับกับตัว FK binding protein นะครับ เกิดเป็น complex ที่ไป inhibit ตัว calcineurin enzyme นะครับ ไม่ให้ ตัว activated NFAT เนี่ยเข้าไปในนิวเคลียสแล้วเกิด transcription translation ได้ ดังนั้นนะครับ อันเนี้ยตัว tacrolimus เนี่ยเลยเป็นการ block pathway ตั้งแต่ signal 1 เลยนะครับทำให้ตัว T cell นะไม่ถูกกระตุ้นต่อไป แล้วก็การวัดระดับยาในเลือดนะครับ เราก็จะวัดเป็น C0 หรือว่า C trough นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะแนะนำคนไข้ว่าให้เจาะ C0 เป็นหลักนะครับ คนไข้สมมตินะครับ ถ้าที่ผมเคยเจอปัญหาเนี่ยคนไข้รถติดมาไม่ทันนะครับ รถติดหน้าโรงพยาบาลมากเลย ถึงโรงพยาบาลสมมตินะเราให้กินยา7โมงใช่ไหมครับ เราเจาะเลือดประมาณ6โมงครึ่งแต่ไม่เกิน7โมง ถ้าคนไข้ถึงโรงพยาบาล8โมงหรือ9โมงก็แล้วแต่ แนะนำว่าให้รอเจาะเลือดก่อน แล้วค่อยกินตัว tacrolimus หลังจากเจาะเลือดนะครับ ห้ามกิน tacrolimus ก่อนที่เจาะเลือดนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินยาไปแล้วเนี่ยระดับยาจาก C trough เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมาตามเส้นเลยนะครับ พอยามันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่เราเจาะเลือดนะครับ เราก็จะไม่สามารถแปลผลได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นระดับยาของคนไข้นะครับ ต้องถามเวลาในการเจาะเลือดว่าคนไข้เจาะเลือดถูกหรือเปล่า เช่นระดับยาต่ำเกินไปเนี่ยต้องถามว่าเจาะ late ไหม หรือว่าระดับยาที่มันสูงเกินไปเนี่ยอาจต้องถามว่าคนไข้กินยามาก่อนหรือเปล่า แล้วค่อยไปเจาะเลือดนะครับทำให้การแปลผลเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้น อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของความผันแปรของตัว target level ของระดับยา tacrolimus นะครับตัวยา tacrolimus อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าเป็นยาที่มีช่วงการรักษาที่แคบนะครับ ดังนั้นเนี่ย target level เราอาจจะค่อนข้างแคบเล็กน้อยนะครับ แต่คราวนี้ในคนไข้นะครับที่สามารถรักษาระดับยา target level ให้อยู่ในช่วงการรักษาได้แบบในรูปนี้นะครับ กลุ่มนี้จะเรียกว่ามีความผันแปรของระดับยาที่ต่ำนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมี outcome ที่ดีกว่ากลุ่มที่มีความผันแปรของระดับยาที่สูงแบบนี้นะครับ ในรูปเนี่ยรูปซ้ายจะดีกว่ารูปทางด้านขวามือของผม ดังนั้นเราจะมีการคำนวณนะครับเปอร์เซ็นต์ของความผันแปรของระดับยา tacrolimus นะครับหรือว่า IPV นะครับ intra-patient variability โดยการคำนวณนี้เราจะต้องใช้ค่าตัว drug level เนี่ยอย่างน้อย 3 ค่านะครับ แล้วก็หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพื่อที่จะคำนวณ IPV ให้ได้ โดยปัจจุบันนี้ตัว target ที่เป็น IPV นะครับ โดยหลาย ๆ paper เนี่ยแนะนำว่าไม่เกิน 30%นะครับ คนไข้คนไหนก็แล้วแต่ที่เราคำนวณค่า IPV เนี่ยได้มากกว่า 30%กลุ่มนี้ก็จะมี outcome ที่แย่กว่า ในกลุ่มคนไข้ที่มี IPV ต่ำ ๆ นั่นเอง ปัจจัยที่มีผลต่อตัว IPV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเรื่องของ Med non adherence นะครับ แล้วก็ genetic polymorphism ของคนไข้ ในคนไข้ที่ carry ยีนตัว CYP3A5 star 1 นะครับ ในกลุ่มนี้อาจจะต้องการระยะเวลาที่สูงกว่าในการที่จะ reach target level นะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มที่สามารถทำลายยากดภูมิได้เยอะกว่ากลุ่มคนไข้ที่ไม่มีตัวยีน star 1 แล้วก็เรื่องของ drug interaction นะที่ต้องระวัง แล้วก็ drug formulation นะครับ เราพบว่าตัว prolong release หรือว่าตัว melt dose formulation เนี่ย ก็จะทำให้ระดับยาในเลือดของคนไข้เนี่ยคงที่มากกว่าที่เป็นยาการปลดปล่อยยาแบบทันทีทันใด แล้วก็hemoglobin level มีผลนะครับ คนไข้ที่มีภาวะซีดมากๆเนี่ยระดับยาในเลือดก็จะค่อนข้างต่ำกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราแปลผลระดับยาในเลือดเนี่ยอาจต้องคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น guideline ที่ผมได้พูดไปเมื่อเช้าแล้วนะครับผม แล้วก็เรื่องของตัว drug level นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ target level นะครับ เมื่อก่อนเราแนะนำที่ประมาณ4-6 นาโนกรัมของตัว tacrolimus เราก็จะแนะนำที่ประมาณ 5-8 นาโนกรัม per ml นะครับของตัว tacrolimus แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคนไข้ด้วยนะครับ ว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะ infection หรือเปล่า หรือมีภาวะการต่อต้านอวัยวะ อาจจะมีการ keep target level ที่สูงกว่า หรือต่ำกว่าที่แนะนำใน guideline ได้ การมอนิเตอร์นะครับผมนี้เราก็แนะนำอย่างยิ่งนะครับให้ตรวจติดตามระดับยาของกลุ่ม CNI นะครับโดยติดตามตั้งแต่คนไข้ได้รับยาในกลุ่มนี้นะครับอย่างน้อยก็คือทุก 2-3 วันนะครับก่อนที่คนไข้จะกลับบ้านจนจะได้ target level หลังจากนั้นเวลาคนไข้มาตรวจตามนัดเนี่ยก็ต้องมีการตรวจทุกครั้งที่มา follow up นะครับผม ณปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ายาในกลุ่มนี้อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย ยามันถูกค้นพบตั้งแต่ปี 1990 ใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันนี้มันมียาที่เป็นยาสามัญของยาในกลุ่มนี้ หรือยากดภูมิค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย generic immunosuppression เนี่ยก็อาจจะมีการใช้หรือว่ามีการพูดถึงเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้ครับ โดยยาที่เป็น generic immunosuppression นะครับ ก็ยาในกลุ่ม CNI หรือว่า mTOR inhibitor เนี่ยเป็นยาที่มีช่วงการรักษาแคบอย่างที่เราทราบกันดี โดย ของทาง EMA ของทางยุโรปนะหรือว่า USFDA เนี่ยก็ได้ classify ยา CNI เนี่ยเป็นยาที่มีช่วงการรักษาแคบนะครับ ซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เหมือนกับยาในกลุ่มอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่ายามีค่าการดูดซึมยาที่ต่ำนะครับ การได้ยาที่มากเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงของการ infection หรือยาน้อยเกินไปก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อได้ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวยาในกลุ่ม mycophenolate นะครับที่ไม่ได้เป็นกลุ่มยาที่มีช่วงการรักษาที่แคบ FDA นะก็เลยแนะนำว่าในการดูชีวสมมูลของยา original เทียบกับ generic นะครับจะต้องใช้เกณฑ์ที่อาจจะดูค่อนข้างเข้มงวดกว่ายาทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราแนะนำว่ายากดภูมิ หรือว่ายาที่มีช่วงการรักษาแคบเนี่ยเราจะกำหนดช่วง BE ให้อยู่ในช่วง 90 ถึง 111.1 นะครับผมก็จะค่อนข้างแคบกว่าในยาทั่วไป แล้วก็ในกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะ elderly หรือกลุ่มคนไข้สูงอายุนะครับ จากการศึกษาหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราพบว่าในกลุ่มนี้จะมีระดับยากดภูมิคุ้มกันตัว tacrolimus เนี่ยที่อาจจะสูงกว่าในกลุ่มคนไข้ ที่ได้รับยาตัว original ดังนั้นเนี่ยอาจต้องระวังการให้ยาในกลุ่มคนไข้สูงอายุเช่นเดียวกัน ในส่วนของ USFDA นะครับเคยเอาออกจดหมายเตือนนะครับเป็น letter นะครับในการที่จะเรื่องของการสวิตช์ยานะครับเขาไม่แนะนำการสวิตช์ยาในบริษัทหนึ่งนะของ Accord Pharmaceutical นะครับในการสวิตช์ยาอัตโนมัติเนี่ยไม่แนะนำให้กระทำในยาที่เป็นของบริษัทนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มี therapeutic equivalent ซึ่งกันและกันครับ ถึงแม้ว่านะครับตัวยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยมีการศึกษาที่เรากำหนดเกณฑ์ที่มันแคบใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่การศึกษาเหล่านี้มันมักทำในกลุ่ม normal population หรือในประชากรสุขภาพดีนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการศึกษาในกลุ่มคนไข้ transplant เป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ยาที่เป็น generic เนี่ยเราอาจจะยังมี question อยู่อย่างมากในปัจจุบันนี้ โดยในไทย Transplant Care เนี่ยก็ได้มีการแนะนำเรื่องของการเลือกการใช้ยา generic ด้วยนะครับ อันนี้ก็เราแนะนำว่าให้มีการใช้ยา generic เนี่ยในกรณีที่มีหลักฐานแสดงว่ามีค่าชีวสมมูลนะครับ และได้รับการรับรองโดย USFDA หรือว่า EMA ของทางยุโรปด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำการเลือกใช้ยา generic นะครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์ standard ของผลิตภัณฑ์นะครับผม แล้วก็แนะนำการเลือกใช้ยา generic นะครับที่มีหลักฐานการศึกษา bioequivalent ในประชากรไทยนะครับ ซึ่งประชากรไทยเนี่ยจะมีปัจจัยเรื่องของ genetic polymorphism ที่มันจะแตกต่างจากกลุ่มคนไข้ Western นะครับ แล้วก็แนะนำให้มีการติดตามระดับยาภูมิคุ้มกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในกรณีที่มีการเปลี่ยน ยาจาก generic original พวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนยากดภูมินะครับ การปรับเปลี่ยนยากดภูมิเนี่ยไม่ควรปรับเปลี่ยนเอง ควรจะอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะครับผม แล้วก็ไม่แนะนำให้ปรับเปลี่ยนยานะครับ generic ไปตามเกณฑ์การจัดซื้อของโรงพยาบาลนะเช่นเปลี่ยนยี่ห้อไปมาเนี่ยอาจจะไม่ได้แนะนำตาม guideline นี้นะครับ เนื่องจากว่าระดับยาอาจจะมีความผันผวน คนไข้อาจจะมีความผันแปรของระดับยาที่เยอะ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อก่อภาวะ rejection ได้ สุดท้ายแล้วนี้นะครับผมก็อย่างที่ ทราบกันนี้นะครับ ยากดภูมิคุ้มกันที่เราให้จะเป็นแบบ triple therapy regimen นะครับ แล้วก็tacrolimus ยังเป็นยาหลักที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ โดยยาตัวนี้เป็นยาที่มีช่วงการรักษาแคบนะครับผม criteria เนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกับยาอื่น ๆ แล้วก็อาจจะต้องมีการศึกษาในกลุ่มคนไข้ transplant เพิ่มเติมครับผม แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเกิด drug interaction นะครับ ดังนั้นเภสัชกรเลยมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยจากการใช้ยากดภูมิคุ้มกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องครับผม ก็ของผมน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ จากที่เภสัชกรราชวัฒน์นำเสนอไปนะคะ จริงๆ ระหว่างนำเสนอมีคนยิงคำถามมาที่พี่เล็กเลยนะคะ อาจจะมีอยู่ช่วงท้ายๆบ้างแล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอยากขอให้สรุปเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยได้นำไปใช้ได้ในที่โรงพยาบาล ไม่ว่าบทบาทเราจะเป็นเภสัชกรที่จ่ายยาอยู่ที่ห้องจ่ายยา ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน หรือว่าเป็นเภสัชกรที่อยู่ประจำกับคลินิกปลูกถ่ายอวัยวะนะคะคำถามก็เลยถามว่าสำหรับกรณียา generic นะคะ immunosuppressive เภสัชกรที่ดูแลผู้ป่วยนะคะ มีมุมมองอย่างไรบ้าง อาจจะเป็นคำกระชับสั้นๆ เพื่อให้เขานำไปใช้ได้นะคะ
ครับผมคือสำหรับยาที่เป็นยา generic นะครับ โดยปัจจุบันนี้ในการที่เราจะนำยาเข้าโรงพยาบาลนะต้องมีการพิจารณาเอกสารนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทางด้าน pharmacy นะครับรวมถึงเรื่องของ BE นะครับแต่ในส่วนของ BE เนี่ยหลักๆ อย่างในสมาคมปลูกถ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการมี question ในเรื่องของ BE ในที่เป็น ประชากรทั่วไปที่ไม่เป็นคนไข้ transplant นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าการที่เราจะเอายาเข้ามาใช้เนี่ยอาจต้องมีการพูดคุยร่วมกับทีมแพทย์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าหากเอามาใช้แล้วนะครับเนี่ยเราไม่แนะนำให้มีการสวิตช์ไปมาระหว่าง generic กับ original นะครับ ถ้าใช้ generic ก็เนี่ยว่าเป็น generic ไปตลอด หรือ original ก็จะเป็น original ไปตลอด แบบนี้ก็จะปลอดภัยกว่า อันนี้ก็คืออ้างอิงตาม guideline ของ Thai Transplant Care ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ นอกจากคำถามที่มาทางออนไลน์แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าในห้องประชุมท่านใดมีคำถามไหมคะ สามารถไปที่ไมค์ที่อยู่ด้านซ้ายและขวาของท่านได้นะคะ หรือลองมาถามด้านหน้าได้นะคะค่ะ เช่นกันนะถ้า หลังจากนี้ไปแล้วยังมีคำถามอยู่นะคะวิทยากรอยู่ที่ศิริราชอยู่แล้วนะคะสามารถส่งคำถามมาได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ขอเสียงปรบมือขอบคุณเภสัชกรรัชวัฒน์พรหมราชอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะมอบของที่ระลึกและถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกค่ะให้กับท่านวิทยากรนะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ สำหรับคำถามนะคะก็สามารถถามเข้ามาทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะส่วนคำตอบนะคะทางทีมงานก็จะดำเนินการถามท่านวิทยากรให้นะคะแล้วก็จะ นำไป ไว้ใน QR code นะคะเพื่อให้ทุกท่านสแกนแล้วก็อ่านคำตอบได้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าณเวลาตรงนี้เพื่อกระชับเวลานะคะก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะถามได้ทั้งหมดนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าจะพยายามตอบออนไลน์กลับไปให้ได้ทุกคำถามนะคะ